วันนี้ก่อนกลับบ้านเราหาอะไรเย็นๆกินก่อนเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้าง
ปัง
นี่ไอศครีมไอศครีมเหมือนฝันเหมือนฝันเหมือนฝันใครกินแล้วเหมือนฝันเลย
ขนมปัง
มีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีขนมปังมีไอศกรีม
มีขนมปังเอาเอา
มีช็อกโกแลตมีมะนาวมีชาไทย
ช็อกโกแลต มะนาว กะทิมีไหม
มีค่ะ
ของผมเอากะทิเด้อเอาข้าวเหนียวใส่ข้าวเหนียว
ค่ะ ค่ะ
ข้าวเหนียวลูกจากด้วย
ลูกจากไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้ววันนี้หมดนะ ใส่ข้าวเหนียวยังดีวันนี้โชคดีมีข้าวเหนียว
ใช่
อันละเท่าไหร่นะครับน่ะ
สิบบาทค่ะ
สิบบาทโอ้โหอร่อยมากเลยแซ่บด้วยถูกด้วยสิบบาท
สิบบาทจ้า
นี่นี่นี่ไอศครีมเหมือนฝันเจอที่ไหนก็ อย่าลืมอุดหนุนนะครับหรือจะเหมาเนี่ยใครจะเหมาไปทำโรงทานโรงอะไรก็ได้เนี่ย เหมาตู้ทั้งหมดนี้เท่าไหร่ครับ
ถังละสองพันค่ะ
ถังละสองพันถังนี้คือ
ไม่
ทั้งหมดนี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถังนี้นะคะเป็นถังที่วางงานเหมาเฉพาะ
อ๋อ งานเหมาสองพันบาท
อืม ใช่ค่ะ
ตักได้ประมาณกี่อันสองพัน
สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่า